สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนู่น
สวัสดีครับลูก
ไปไหนมา สวัสดีค่ะช่องนี้บัดนี้ <laughs> มาหันร้านสวัสดี <laughs> มาเด้อกินข้าวกลางป่ากลางดง กลางทงกลางท่า พี่น้องป้องไป กินอันขนมจีนจ้าขนมจีน ขนมจีนไหมจ้าขนมจีน ไปไหนมาสาว
เอาน้ำปลาเพิ่มป่ะ
ไปเซเว่นค่ะ
อ๋อ
ตกใจมาได้ไงเนี่ย เดินมาเมื่อกี้
กินข้าวยัง
แล้วก็
มาไม่กินกับป้อม
เอา
เอากินเลย เอาน้ำปลาเพิ่มไหมดูด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาเค็มแล้วตามใช่
ไปไหนกันมา
มีหัวปลาด้วย
ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
เออชิม
ซิมเบิง
ขนมจีน ซื้อมาจ้าขนมจีนน้ำยาป่ากับกะทิรวมกันนะจ๊ะพี่น้องป้องไป โอ้เขาเจ้าบริแถมขาไก่ให้ตัวนี้
อร่อยนะเนี่ย
จริงปะ
จริง
ซื้อมาชุดละ65 บาท เฮ็ดกินอะไรต้องหัน กินบ่เบิด เมื่อกี้ก็เอียงเอียงอยู่
อร่อย
มีผักยังแน่เขาใหายม้าเนี่ย ผักอีตู ย่าไม่กินผักหรอก <laughs> ย่าไม่ชอบกินผัก อันนี้แล้วก็จะมีกระถินเก็บยอดกระถินอยู่ข้างบ้านพี่น้องปองไป หน้าที่กลัวเราบ้านได้กินอยู่ ข้าจะบอก ชิมก่อน น้ำยาป่ากับกะทิรวมกันก็แซ่บอยู่ด้วยล่ะ แซ่บๆนั่งกินยวนนี่นั่งกินยวน
ของโรงเรียนก็อร่อย
ข้างบ้าน ป้าข้างบ้าน ป่าข้างบ้านป่าข้างบ้านกง
ได้มาปลาข้างบ้าน
ใบแมงลัก เพิ่ม เดี๋ยวจะอุ้มดี
สอรี่ที่วางแรง วางตรงนี้ก็จบ
ตัดอีกแล้วยอดบักขาม เอาฝั่งนู้นก็ถางป่า อันเจ้าของที่หรือว่า พวก อบต
อืม นั่นมันของพี่นะ
หนูว่าอบต
แบบว่า
มีปลั๊กไฟด้วย มีปลั๊กไฟด้วย อ่ะตรงเนี้ย ปลั๊กไฟ
อืม
บรรยากาศดีดี สีแห้ง ร่ม สวยๆ นึกว่ากินข้าวอยู่ที่นา อืม บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมนะ กินข้าวกลางทุ่งนาจ้า ปิดคลิปให้นะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ